สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ประกันชีวิตสตูดิโอ ถ้าท่านผู้ชมสงสัยนะครับว่าทำไมวันนี้ผมถึงเป็นประกันชีวิตสตูดิโอ ผมนั้นไม่ได้จะมาเล่นเกมอะไรที่เกี่ยวกับการขายประกันหรอกนะครับ แต่มันเป็นเกมที่เรานั้นจะได้รับเงินประกันต่างหากจากการบาดเจ็บ เกมนั้นมีชื่อว่า Broken Bones สี่ ว้าว สุดยอดไปเลย ภาคสี่ภาคแรกผมยังไม่เคยเล่นเลยว้าวว้าว เรามาดูกันนะครับอ่า คนสร้างเขาชื่อว่าซักควิล ซักควิล น่าจะอ่านอย่างนั้น เขามีพรีเมียมด้วยนะฮะ มีพรีเมียมแล้วก็มีรางวัลจาก Roblox ถือไว้ตลอดเวลาเพื่อเป็นการโอ้อวดว่าเขานั้นเก่งแค่ไหน เกมที่เขาทำนั้นมีหลายเกมมากๆเลย มี Broken Bone สอง Broken Bone สาม แล้ว Broken Bone หนึ่งอยู่ไหนเนี่ย นี่นะฮะ Broken Bone อันแรก แต่เกมนี้นั้นผมเล่นไม่ได้นะฮะ มันไม่โหลดด้วย แล้วก็อย่างที่สองคือมันเล่นได้แต่ในคอมนะฮะ แต่ Broken Bone สี่ เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆนะฮะ คุณเซคควิลเนี่ย เขาได้ทำการอัปเดตให้มันเล่นใน iPad ได้ ซึ่งคนที่ไม่มีคอมอย่างผมเนี่ย ก็สามารถเล่นได้แล้วนะฮะ เป็นอะไรที่ epic มากๆเลยนะฮะ ผมนับถือคนสร้างคนนี้นะฮะ เพราะว่าคนสร้างบางคนเนี่ย สร้างเกมมาให้เล่นได้ เล่นได้แต่ในคอมอะครับ ซึ่งบางเกมเนี่ยมันน่าสนุกมากแล้วผมก็อยากอัดมากๆนะฮะ แต่มันเล่นได้แต่ในคอม และคอมผมคืออะไร Windows เอช พี ที่ตอนนี้แบตเสื่อมต้องชาร์จตลอดเวลาแล้วก็ค้างช้ามากๆกว่าจะโหลดได้ประมาณสองนาที อัดคลิปไม่ได้ด้วยนะฮะ มันเก่าเกินไปอ่าตอนนี้นะท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมวันนี้ผมนั้นมาคนเดียว อีกแล้วเหมือนคลิปโลไบโอ คนที่หายไปคือใคร ใช่แล้ว มันนั่นเอง หน้าตูดสตูดิโอ หน้าตูดสตูดิโอตอนนี้นะฮะเอ่อเขากำลังเล่น Down for เกม Attack on Titan อยู่นะฮะ เอ่อ อย่างที่ผมบอก อ้าว my god เสียง อ้า โอเค คือเกมนี้นะฮะ คือผมก็เล่นได้แหละ ผมจะไม่เสียเวลาแต่งตัวแล้วกันนะ เราไม่ได้มาอัดเกมนี้ เราเล่นได้ แต่ประเด็นคืออะไร แต่ประเด็นคือเรานั้น ผมนั้นทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากเดินเล่นและกระโดดไปมา เอ่อ ตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ เอ่อ ที จี อาร์ Studio เขากำลังเล่นกับคนที่มีชื่อว่า อืม คอมมี่นะฮะ คอมมี่เป็นเพื่อนของ ที จี อาร์ Studio จากโรงเรียนฮะ เกมนี้เนี่ย เป็นเกมที่ดีมากๆเลย แต่อะไร แต่ผมเล่นไม่ได้ดู เข้าไปฟันไททัน เกิดอะไรขึ้น โอ้โห โดนตบหัวกระเด็น เพราะผมทำอะไรไม่ได้ ผมเล่นใน iPad ยังไงล่ะ กลับมาต่อกันเกมดีของเรานะฮะ Broken Bone สี่ ทำไมถึงเป็น Broken Bone สี่เหรอ เพราะมันมีคนเล่นอยู่ขนาดนี้ สี่พัน คนยังไงล่ะ ไม่ใช่ มันเป็นภาคสี่ของ Broken Bone นะฮะ ซึ่งอัปเดตมาดีขึ้น จริงๆเขามีภาคห้าด้วยนะ แต่อ่าไม่รู้ว่าภาคห้ามันดีหรือเปล่า เหมือนภาคห้าจะไม่ค่อยดีนะ ภาคนี้เหมือนจะดัง ดังพอสมควรเลย เข้ามาในเกมแล้วนะฮะ หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้ ท่านผู้ชมมันจะสงสัยว่าตอนเริ่มคลิปเนี่ยทำไมผมบอกว่าเป็นเอ่อคนขายประกันหรืออะไรสักอย่าง ก็เพราะว่าเกมนี้นะฮะ เป็นเกมที่เรานั้นต้องพยายามทำให้กระดูกนั้นหักแตกสลายและเข้าโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลให้ได้นานที่สุดเท่าที่ทำได้นะฮะ ไม่ใช่ เราแค่ต้องทำให้กระดูกหักเยอะที่สุด และยิ่งเรากระดูกหักเยอะเท่าไหร่ เรายิ่งได้ตังค์เยอะเท่านั้น เนี่ย ประกันดีแค่ไหน ไม่ใช่เมืองไทยประกันชีวิตนะฮะ อันนี้ดีกว่านั้น เป็นประกันที่ดีมากๆเลย สมมติคุณนั้นตกเขาตกเครื่องบินแบบว่ากระดูกหักตายหมดทั้งตัวพิการตลอดชีวิต คุณก็ได้ตังค์แบบเยอะมากๆ โอ้โห เอาไว้ใช้ใช้ถึงชาติหน้า ก็คือเกมนี้นะฮะ คุณต้องพยายามเจ็บตัวให้มากที่สุดนะฮะ แล้วคุณก็จะเอ่อ คุณก็จะสามารถทำสิ่งนี้ได้นะฮะ นั่นก็คือเอาตังค์นั้น เก็บไว้ให้ลูกให้หลานใช้ โดยที่คุณนั้นใช้ไม่ได้เพราะคุณนั้นพิการตลอดชีวิตนะฮะ เกมนี้นะผมเอ่อแนะนำให้เปิดเสียง เอ่อ เปิดไว้แค่นี้ก็พอ เพราะว่าเกมนี้นะมีเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ ที่แบบมันมากๆนะฮะ คือเกมนี้ท่านผู้ชมเห็นว่า เฮ้ยอัง นายเวลยี่สิบเอ็ด นายแฮกหรือเปล่า เพิ่งมาเล่น ไม่ครับ ผมเคยอัดเกมนี้ไว้แล้วครั้งหนึ่ง แต่เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ ผมลืมเปิดไมค์ยังไงล่ะ เกมนี้นะฮะ เราต้องกระโดดตกเขา เขานี้มีชื่อว่าเขา เอ่อ Mount Sequila เหมือนเป็นชื่อคนสร้างนะ Sequil อะไรสักอย่างนั่นแหละ คนสร้างคนนั้น ตอนนี้เรามาสาธิตวิธีการเล่นก่อนนะฮะ วิธีการเล่นเกมนี้ คือกระโดดตกเขา ตาย ใช่ครับ วู้ฮู้ ทุกคนฟังนะครับ โอ้ โอ้โห อือหือ มันเต็ม สมองเสื่อมตลอดกาล ตายสงบ ตายอย่างสงบไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดใดๆ เพราะสมองนั้นพังไปเรียบร้อยแล้ว อย่างที่เห็นนะฮะ ตอนนี้กระดูกผมพังไปอ่าส่วนขาเนี่ยเดินไม่ได้พิการตลอดชีวิต ส่วนแขนนี่ขยับแบบได้นิดนึง นิดนึง แล้วก็ข้อต่อนะฮะ เอ่อ ข้อต่อเลื่อนไปเอ่อประมาณ ห้าจุด และค่าประกันชีวิตที่ผมได้นั้นคือ ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เหรียญสหรัฐ ไม่ใช่บาทนะฮะ เหรียญ เข้าใจไหมเหรียญ มันคือเหรียญไม่ใช่บาท ซึ่งแปลเป็นเงินไทยก็ประมาณ คือเป้าหมายของเกมนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าเอ่อเหมือนเกมอื่นที่เราต้องพยายามเอาตัวรอดนะ เราต้องพยายามตายนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมจะปิดไมค์และให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ฟังเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ กระดูกแตกหักอย่างน่าสงสารแบบ ฟินๆเลย เป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ ที่เอ่อในชีวิตจริงเราก็ไม่อยากได้ยินเท่าไหร่ และคอร์ดกระดูกหักของผมเนี่ย สองร้อยหก กระดูกหักเยอะที่สุดของผมคือ สองร้อยหก ซี่นะฮะ กระดูกพังไป สองร้อยหกสิบหก ซี่ ไม่ ไม่ใช่ สองร้อยหกสิบหก สองร้อยหก ซี่เนี่ยก็คือแดงทั้งตัวเลย ก็คือเหมือนรูปในหน้าปกคลิปนั่นแหละ และผมก็กระดูกหักรวม การกระดูกหักตกเขารวมทั้งหมดแล้ว สามหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบสอง ซี่ที่หักไปนะฮะ และก็ได้ค่าประกันชีวิตมาเยอะมากๆเลย ตอนนี้เรามาดูกันก่อนดีกว่า เออ ว่า leaderboard นั้นเป็นยังไงบ้าง นี่นะฮะ คนที่อยู่อันดับหนึ่งของโลกใบนี้ ที่ได้ค่าประกันชีวิตไปเยอะที่สุด แล้วก็กระดูกหักแตกสลายเยอะที่สุด คือคนคนนี้ครับ นักสืบบอคัส หรือว่า Detective บอคัส เวลพันสามร้อยเก้าสิบหกกันเลย โอ้โห ตอนนี้มีคนเวลพันสามร้อยเก้าสิบหกกันเยอะมาก แต่คนคนนี้นั้นกระดูกหักเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์โลกนะฮะ แล้วมาดูกันเลยว่า เราจะอัปเกรดตัวละครให้กระดูกเราเนี่ยอ่อนแอมากขึ้นยังไงนะฮะ นั่นตรงนี้นั่นเอง shop shop ที่นี่นะฮะเป็นที่ที่อัปเกรดต่างๆนานา ก็หนึ่งการกระดูกหัก อันที่สองเอ่ออะไรเคล็ดมั้ง อันที่สามก็เอ่อข้อต่อหลุดใหม่ อันที่สี่ก็เป็นการบังคับในอากาศนะฮะ สมมติแบบเราอยากให้หัวเราไปชนหินให้มันแบบกระดูกหักเยอะๆอะไรเนี่ย เราก็ต้องอัพอันนี้เยอะนะฮะ อันนี้ผมแนะนำให้อัพนะ ถ้าทุกคนไปเล่นเนี่ย อัพอันนี้ แล้วก็พยายามบังคับให้ตัวเองเนี่ยโดนหินให้เยอะที่สุด ถ้าโดนหญ้าเนี่ยคุณจะกระจอกเลย โอเคนะ ส่วน map เนี่ยเราก็สามารถเลื่อน map ไปได้เรื่อยๆนะฮะ ด่านต่อมาก็จะเป็นอันนี้ นี้ร้อยห้าสิบล้าน เหรียญ คือเราก็ต้องใช้เงินค่าประกันชีวิตของเราเนี่ยมาจ่ายเพื่อกระโดดตกตึกเพิ่ม เข้าใจไหม ใช่ครับ ใช่ผมไม่ได้โกหก โอเคมา โอเคฮะ ไอ้รูปตานี่คืออะไร ว้าว มุมมองสมจริง สมมุติว่าคุณนั้นมาบทละคร ผมนั้นเออนายอัง วันนี้ผมหนีเจ๊มาเที่ยวนะฮะ โดยที่เจ๊ไม่รู้ ผมก็มาเที่ยวที่ Mount Soquela อะไรสักอย่าง แต่หลังจากนั้นนายอังก็สะดุดยอดหญ้าแล้วก็ตกเขาลงไปแบบนี้ นี่คือมุมมอง โอ้โห โอ้โห ไม่อยากจะคิดว่าในชีวิตจริงจะเป็นยังไง เด้งออกมาเนี่ยสามรอบติด งั้นเรามาลองเอาจริงกันดีกว่านะฮะ โดยการ ตกแบบ hardcore Let's go boy เราพยายามโดนหินให้มากที่สุดนะฮะ แล้วเราจะโดน damage แบบกระดูกหักสลายเยอะมากๆ แตกจนไม่มีวันฟื้นคืนได้อีกต่อไปนะฮะ กระดูกพังอะไรประมาณนั้น อืม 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 โอ้โห อันนี้สมองพังด้วยไม่ใช่กระดูกอย่างเดียว ถ้าสมองพังนี่เราได้ตังค์เยอะนะฮะ เออ ได้เอาไปจ่ายค่ารักษาความจำเสื่อม ผ่าตัดฟรี ได้ค่าประกันชีวิต ถ้าในชีวิตจริงเป็นอย่างนี้ก็ดีนะสิ สมมุติถ้าผมแบบว่าเป็นแผลหกล้มเลยนี่ผมไม่ต้องซื้อเบตาดีนมาทานะ ผมได้ค่าประกันชีวิต ผมอยากทดลองอะไรหน่อย สมมุติว่าถ้าผมแบบตกแค่นิดเดียวแบบ เอ๊ะ สะดุดแค่เนี้ย ได้ตังค์เท่าไหร่ เฮ้ย มันไม่แค่นี้แหละ มันไม่แค่นี้แหละ ว้าว โอ้ ผมแค่พยายามจะตกนิดเดียว เพื่อจะดูว่าถ้ากระดูกหักนิดเดียวผมจะ เป็นแผลนิดหน่อย ผมจะ ได้ประกันชีวิตเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าเหมือนจะ เออ โอเคก็ได้ ครั้งนี้ เดี๋ยวเราค่อยลองใหม่ มาครั้งนี้เอาตังค์ก่อนปั๊ม อือหือ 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 อื้อหือ ดู โอ้โห ท่า โอ้โห เทพีเสรีภาพ อืม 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 ตายสงบศพสีชมพู